สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเราจะมารีวิวกำไลเพชรไข่ปลาวงนี้ให้ชมกันค่ะ โดยทางเรานะคะ จะคัดเพชรมาให้เม็ดต่อเม็ดฝังให้แบบจุใจเลยค่ะ ลงบนตัวเรือนที่มีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากๆเลยค่ะ มาในขนาดที่ใหญ่พอดีพอดีกับข้อมือเลยนะคะ และยังฉลุลายด้านหลังมาให้อีกด้วยนะคะ ลวดลายต่างๆค่ะ เราจะออกแบบมาให้อย่างดีมากจริงๆค่ะ ขอบๆนะคะ มีการแต่งขอบให้อีกด้วย มาพร้อมตะขอที่เป็นตัวล็อกถึง2ชั้นเลยนะคะ ซึ่งตะขอค่ะ จะมีความคงทนแล้วก็แน่นหนามากด้วยค่ะ และหากท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อกับแอดมินของทางเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะ สินค้าจัดส่งให้ฟรี พร้อมกับใบรับประกันที่ดูแลตลอดอายุการใช้งานอีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณที่รับชมกันมานะคะ สวัสดีค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย